Hi สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ Hi Trip High Return เราจะพาไปชิมร้านอร่อย ไปไหว้พระวัดดัง และไปตามรอยหนังสุดฮิตกันที่ฮ่องกงค่ะ ฮ่องกงนะคะเป็นเขตปกครองตนเองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีนค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ส่วนหลักๆ ได้แก่ คาบสมุทรเกาลูน เกาะฮ่องกง เขต New Territories และหมู่เกาะรอบนอกค่ะ ซึ่งโดยรวมแล้วฮ่องกงมีพื้นที่ประมาณ 1,100 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ 7.5 ล้านคนค่ะ
สวัสดีค่ะ เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มื้อแรกในฮ่องกงเนี่ยเราก็จะพาไปกินร้านที่ชื่อว่า KAIKEE เป็นบะหมี่ลูกชิ้นปลาหมึก ก็มี recommend มาจากหลายรีวิวมากๆว่าอร่อยสุดๆนะคะ เราก็อยากไปชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง ไปชิมกัน เอาล่ะ เราเข้ามานั่งในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ดูเมนูแล้ว แล้วก็มีการแนะนำอาหารนะคะ จากเจ้าของร้าน แล้วก็เขาก็บอกว่า จานนี้คือ signature เป็นเมนูเด็ด นั่นก็คือบะหมี่แห้งฮ่องกง นี่ มีลูกชิ้นปลาหมึกนะคะ กับเส้นบะหมี่เส้นแบน ส่วนเมนูที่2ที่เราสั่งมาก็คือเป็นคล้ายๆบะหมี่หมูเส้น เป็นหมู เคลือบด้วยซอสคล้ายๆซอสเปรี้ยวหวาน ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง เราจะมาลองชิมลูกชิ้นปลาหมึกกันก่อน signature โคตรอร่อย มันมีความดึงแล้วก็หอมกลิ่นปลาหมึกมากๆ ดี อร่อย สมกับเป็นเมนูขึ้นชื่อนะคะ เยี่ยมเลย มาแล้ว เมนูที่3ที่เราสั่ง นี่ค่ะ คิดว่าคล้ายๆแฮกกึ้นเนาะ เป็นบีฟ ที่แบบ ทรงเครื่องแล้วก็ไปทอดกรอบ แล้วก็สไลด์บางๆ ไม่บางเท่าไหร่ สไลด์เป็นชิ้นๆ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันมีเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้น ก็เลยวุ่นวายวุ่นวายอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าเกิดอะไร
โอเคค่ะ เมื่อกี้เราออกมาจากร้านบะหมี่แล้ว แล้วก็ตอนนี้มานั่งที่ร้านกาแฟใกล้ๆนะคะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็คือ หลังจากที่เรากินเสร็จเรียบร้อยเรียกเช็คเนี่ย เจ้าของร้านก็บอกว่า cash only cash only ไม่ได้รับบัตรเครดิต ไม่ได้รับบัตรเดบิตนะคะ รับเฉพาะ cash หรือจ่ายเป็น Octopus Card Alipay ได้ ซึ่งเราไม่มี เรามีเฉพาะบัตร Travel Card นะคะ เราก็เลยบอกโอเค เดี๋ยวมีคนนึงเป็นตัวประกันไว้ก่อน แล้วอีกคนนึงเนี่ยก็จะวิ่งไปซื้อ Octopus Card เพื่อเอา Octopus Card เนี่ยมาจ่าย ซึ่งในใจตอนนั้นน่ะก็เข้าใจว่า Octopus Card ที่เซเว่นเนี่ยสามารถใช้บัตรเครดิตไปตีดซื้อมาได้ ก็วิ่งไปเซเว่น พอวิ่งไปปุ๊บ สรุปว่าพนักงานเซเว่นก็พูดคำเดียวกับเจ๊เลยค่ะ cash only cash only <laughs> เราก็เลย อ้าว Octopus Card ก็ต้องใช้เงินสดซื้อเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความไม่รอบคอบของพวกเราเองอะรู้สึกโง่เล็กน้อยนะคะ ที่ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน เราก็เลยวิ่งไปใช้บัตรกดเงินสดออกมานะคะ ก็รอดไปก็เอาเงินสดมาจ่ายเรียบร้อยใช้หนี้เอาตัวประกันกลับมา แล้วก็เดินไปเซเว่นนะคะ เอา cash only ของเนี่ยที่ได้มาเนี่ยไปซื้อ Octopus Card เนี่ยค่ะ เรียบร้อยได้มาละ 2 ใบ นี่โชว์ให้ดู Octopus Card ส่วนตอนนี้เราเข้ามาชิมกาแฟนะคะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งก็มี 2 อย่าง 1 Hot Americano นะคะ อันที่ 2 คือ Dirty ยังไม่ได้ชิมเลยเพราะว่า Americano ยังร้อนอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะขอชิม กินดีกินดี น่าจะเป็นคั่วกลางนะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวมาก ดี ความเข้มอ่อนๆน่ะ รู้สึกว่ากินแล้วคืนนี้น่าจะยังนอนหลับสบายได้อยู่ เดี๋ยวลองชิม Dirty ดูก่อนนะ เฮ้ย มันไม่เหมือน Dirty บ้านเราอ่ะ มันไม่มีหวานเนาะ Dirty บ้านเราจะมีหวาน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะ insert ภาพบรรยากาศของร้านกาแฟให้ดูนะคะ ชื่อร้าน Urban Coffee Roaster
หลังจากดื่มกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาไปไหว้พระกันต่อที่วัดหว่องไทซินค่ะ เราแค่นั่ง MTR นะคะ สายสีแดงจากจิมซาจุย Station แล้วไปเปลี่ยนเป็นสายสีเขียวที่หม่งก๊ก Station หลังจากนั้นก็นั่งตรงไปที่หว่องไทซิน Station ได้เลยค่ะ วัดหว่องไทซินนะคะ บางคนเรียกว่าวัดหวังต้าเซียน หรือวัดด้ายแดงนั่นเองซึ่งมีชื่อเสียงมาก แล้วก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางของฮ่องกงเลยค่ะ เขาจะโด่งดังเรื่องการมาไหว้พระขอพรเทพเจ้าค่ะ ทั้งในด้านโชคลาภ ด้านสุขภาพ ความอุดมสมบูรณ์และที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ โด่งดังมากในด้านของความรักนั่นเอง สามารถมาขอเนื้อคู่ได้ที่วัดนี้นะ ซึ่งพื้นที่ในวัดก็กว้างขวางมากๆนะคะ แต่เพื่อความเข้าใจง่ายและเห็นภาพ เราจะแยกอธิบายเป็นโซนๆค่ะ โดยเริ่มจากประตูทางเข้าค่ะ สังเกตตรงเสาประตูด้านหน้านะคะ ทางเข้าวัดจะมีปี่เซียะสำริดค่ะ ตั้งอยู่เด่นเป็นสง่า ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถปกป้องสิ่งชั่วร้าย เพื่อนๆที่มาที่นี่นะคะ มาถึงแล้วก็อย่าลืมไปลูบเจ้าปี่เซียะตัวนี้กันนะคะ จะได้รับความโชคดีเป็นสิริมงคลค่ะ เมื่อลูบเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปในวัดค่ะ เลี้ยวซ้ายปุ๊บขึ้นบันไดเลื่อนไปก็จะไปเจอโซน A นะคะ ซึ่งเป็นลานรูปปั้น 12 นักษัตริย์ ที่จุดนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ยไปหาเทพเจ้าค่ะ ประจำนักษัตริย์ของตัวเราเองเพื่อสักการะบูชา ให้เราเดินเลยจากลาน 12 นักษัตริย์ไปก็จะเจอกับโซน B ค่ะ
ตรงลานข้างล่างนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไป main hall เนี่ยก็จะมีจุดให้หยิบธูปคนละ 9 ดอกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปไหว้แล้วก็ปักตาม stop ต่างๆ 1 2 3 นะคะ ไปได้ธูปมาแล้ว 2 ชุด เดี๋ยวเราไปจุดแล้วก็ไปไหว้กัน โอเค ทำไมรู้สึกว่ามันจุดง่ายนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เดินกลับขึ้นไป เราจะผ่านลานที่เป็นรูปปั้นนักกษัตริย์ 12 องค์นะ
ก็จะเจอกับโซน C นะคะ ซึ่งเป็นลานสักการะบูชานะคะ กราบไหว้เทพเจ้าหวังต้าเซียนและเทพองค์อื่นๆ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเดินเข้าไปไหว้พระทีเดียว
ก่อนที่จะขึ้นไป main hall นะคะ ก็จะมีลาน ให้คนมานั่ง CMC กัน นี่ สิ่งที่ชอบก็คือความมีการ พ่นละอองน้ำลงมาดับควันธูปนะ ไม่งั้นก็คงจะแบบสูดเอาควันเข้าไปกันเยอะๆ
เมื่อเราเดินขึ้นมาที่ลานสักการะบูชานะคะ เราก็จะเจอเทพเจ้าหลายองค์เลยค่ะ อย่างเช่นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและคุณธรรม เทพเจ้าแห่งการรักษาและคุ้มครองสุขภาพ เทพธิดาแห่งการเกิดและการเจริญเติบโต และแท่นบูชาหลักของวัดก็คือเทพหวังต้าเซียนนั่นเองค่ะ เมื่อเราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินต่อมาอีกหน่อยไปยังจุดไฮไลท์ค่ะ จุดที่ทุกคนจะต้องมา นั่นก็คือเทพเจ้าหลุกโหลนะคะ เป็นเทพแห่งความรักและการแต่งงาน เชื่อกันว่าสมุดที่ท่านถืออยู่ในมือเนี่ยคือสมุดรายชื่อของคู่รักที่เป็นเนื้อคู่กัน และจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เราสามารถขอพรได้ทั้งคนที่โสด หรือคนที่มีคู่แล้วก็ยังขอพรได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมผูกด้ายแดงปิดท้ายตามวิธีการที่เขาบอกไว้เพื่อให้สมหวังเร็วๆค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปต่อกันที่ station แซมสุยโปค่ะ เพื่อที่จะตามรอยหนังดังนะคะ ซึ่งเป็นหนังที่เราชอบมากๆตั้งแต่วัยเด็กค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Infernal Affairs ค่ะ หนังปี 2002 ที่นำแสดงโดยหลิวเต๋อหัวและเหลียงเฉาเว่ยนั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันหรือว่าไม่รู้จักนะคะ แต่เราขอบอกว่าย้อนกลับไปดูในยุคนั้นเนี่ยจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักหนังเรื่องนี้แน่นอนค่ะ เป็นหนังที่ปลุกกระแสหนังฮ่องกงนะคะ ที่เริ่มจะตกต่ำในช่วงนั้นเนี่ยให้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าแค่ชื่อชั้นของดารานำเนี่ยก็เรียกความสนใจได้มากแล้ว ไปบวกกับพล็อตเรื่องค่ะที่แบบเข้มข้นสนุกแล้วก็น่าสนใจนะคะ มีฉากแอคชั่นที่มันอลังการมาก ใครที่ยังไม่เคยดูแนะนำว่าจะต้องได้ดูสักหนึ่งครั้งนะคะ และถึงตอนนี้หนังก็มีอายุครบ 20 ปีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อตามรอยหนังเสร็จแล้วก็ชักจะหิวแล้วนะคะ ไปหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ
โอเค ตอนนี้ที่ฮ่องกงคือ 5 โมง น่าจะยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็น คิดว่าคนอาจจะไม่เยอะนะคะ เราก็ต้องมาในช่วงที่ไม่ใช่เวลา prime time เพราะว่าเราไม่ชอบต่อคิว มื้อเย็นวันนี้เรามากินติ่มซำกันที่ร้านติ่มซำเฮียนะคะ อยู่ย่านจอแดน Temple Street เป็นร้านดังนะคะ แล้วก็ดูน่าทานมาก วันนี้สั่งไป 6 เข่ง ก็เป็นเมนูที่ recommend ทั้งหมดนะ เรามาชิมกันว่ามันจะฟินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวรอ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จานที่2 ร้อนๆเลย มาพร้อมน้องควัน นั่นก็คือ น้องกิ้ง ขนมจีบ อันนี้ก็ another ขนมจีบ โอเค อันนี้คือฮะเก๋า กะเหา แล้วก็น้องคนนี้ซาลาเปา ซาลาเปาทัฟเฟิล ลาวา แล้วก็สปองไม่ใช่บ๊อบนะคะ สปอง something 1 2 3อร่อยเนาะตอนนี้เราทานมื้อเย็นกันเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะเดินกลับที่พัก จากร้านติ่มซำเฮียย่านจอแดนนะคะ เดินไปย่านจิมซาจุยก็ประมาณ 1 กิโลนิดๆ เดินมาทางถนนนาธานนะคะ สองข้างก็จะแบบมีร้านขายของให้เราดูเพลินๆ ไม่เบื่อไม่เหนื่อยนะคะ นี่ ผ่านวอฟเฟิลฮ่องกงแถวยาวมาก น่ากินจังเลยอ่ะ หอมด้วย ไป เราอด วอฟเฟิลไว้กินวอฟเฟิล
สำหรับวันนี้เราก็พาทุกคนไปกินของอร่อยไปมูวัดดังเสริมสิริมงคลเป็นที่เรียบร้อย แต่ความสนุกของทริปนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าในคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินไปมูกันต่อค่ะ ทั้งวัดชื่อดัง ร้านอาหารที่จัดว่าเด็ดสุดๆ พลาดไม่ได้ในฮ่องกง และจุดชมวิวที่สวยมากๆในฮ่องกงค่ะ เราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง ติดตามชม EP หน้านะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมนะ บ๊ายบาย